โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะ วันนี้ผมจะมาสอนแก้การ คลิกขวานะเป็นคลิกซ้ายนะ ผมกดคลิกซ้ายมันจะไปคลิกขวานะดูนะ เดี๋ยวขอปรับก่อนละกันนิดนึงมันจะเป็นเพราะ X เมาส์ตัวนี้นะเดี๋ยวผมจะสอนแก้เลยแล้วกันเดี๋ยวผมไปปรับแป๊บนึงโอเคส่วนการที่เราไปปรับตั้งค่าผิดนะมันจะมาที่ตัวนี้ อันที่สองนะที่จริงมันต้องกด Add ก่อนนะแล้วก็เกม เราเผลอไปกดเป็นตัวธรรมดานะ แล้วเราก็ใส่เป็นตัวนี้ไป นะ ใส่เป็น60อย่างนี้อ๋อมองนี่นั่นไปดูนะคลิกซ้าย เดี๋ยวดิ เดี๋ยวนะ อ๋อไม่ใช่ขอโทษทีฮะอันนี้ถูกแล้ว มาที่ตัวแรก นะ เนี่ย เห็นไหมคลิกซ้าย อันนี้คลิกซ้ายนะ ฟังเสียงคลิกซ้าย คลิกขวา คลิกซ้ายคลิกขวาโอเคนะ เราดูวิธีแก้กัน นะขั้นแรกกดที่ ปุ่มสตาร์ทตรงนี้มันจะกดไม่ได้ใช่ไหมให้เรากด ข้างๆ control นะ นี่ก็จะขึ้นอย่างนี้เรากดคอมพิวเตอร์ไม่ใช่ Control Panel กด Open นะโดยการกดอย่างนี้เอานะ คือการกดอย่างนี้นะ เล็งไว้ตรงนี้แล้วก็กดเปิดอย่างนี้นะไม่ใช่ หนึ่ง กดมาอย่างนี้นี่ อย่างนี้ใช่ไหม แล้วกดที่ซ้ายนี่กด Open ขึ้นมาก็จะ Open ขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็มาที่นี่ นะ แล้วก็มาที่โปรแกรมนะ uninstall up โปรแกรมนะ กด เนี่ยตัวเนี้ย นะให้มันได้มาอย่างนี้ก่อน แล้วก็เลื่อนหาอีกเมาส์นะนี่คลิกขวานะ แต่ที่จริงคลิกซ้ายก็ได้นะเพราะมันอยู่แล้วนี่ก็กดอย่างนี้ เนี่ยเราก็กดลูกศรมาทางซ้าย
ลูกศร
กดลูกศร
เดี๋ยวก็พัง
ไม่พัง นี่ คลิกซ้ายปั๊บได้ละ ง่ายๆแค่นี้ คลิกนี้ฮะ บ๊ายบายฮะบ๊ายบาย